กลัวเงินเหลือในเทปนี้ เรามาเที่ยวกันที่
ที่ไหนอะ
เชียงใหม่
ไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นานมาก
ละลายซับชัด
น้ำราดเยอะนะที่อื่นชอบแบบว่า น้อยอะอร่อยอะ
เออ นี่ส้มเต่งๆเลยนะ สวัสดีครับทุกคนครับผม กลัวเงินเหลือในเทปนี้ เรามาเที่ยวกันที่
ที่ไหนอะ
เชียงใหม่ พูดได้นะไม่ได้ว่าอะไร
พูดภาษาเหนือสิ พูดภาษาเหนือดิ
วันนี้เฮามาแอวเจียงใหม่เจ้า ตอนนี้เฮาก็กำลังก้าหาลงเครื่องเจ้า แล้วก็ได้ขี่รถ เอส อาร์ วี ต้องมาที่นี่นะเจ้า ต้องเจ้ารถของ S เจ้ารถเจียงใหม่ เดี๋ยวขึ้นเบอร์คือต้องลุ่มนะเจ้า ได้ก่อน
บอกว่ามาจากพี่จะได้ราคาถูก
อืมเหมือนเดิม <laughs> ราคาเหมือนเดิม แต่คือเขาบริการดีนะครับ เราก็เช่ามาโดยตลอด เรามาเชียงใหม่แต่ละครั้งแล้วก็เช่า แต่ในทริปนี้เนี่ย เราก็จะมาเที่ยวกันสองคน เรียกว่าเป็นทริปแอบลูกมาเที่ยวเพื่อนๆครับ ก่อนที่ลูกเราจะเปิดเทอม แล้วเราก็ขอมาลุยกันสองคน ซึ่งใน
ลุย
ลุย
ลุยเที่ยว
ลุยเอา <laughs> ลุยเที่ยว คือแบบก็อยากจะพักผ่อนเนาะนะครับ ก็ เอ็ม เจ ก็ประมาณขวบกว่าละ
ขวบกว่าให้พูดอีกที
ขวบ อ่าสองขวบสองขวบหกเดือน
โอ้ย
สองขวบหกเดือน เราก็อยากจะเออมาเที่ยวก่อนที่จะลูกเปิดเทอม ก่อนที่จะลุยกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขอมาเที่ยวกันสองคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยในความยากของสองคืนเนี่ย เราต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้มันแบบฟินให้มันสนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนแรกเนี่ย เราจะพาทุกคนไปบาร์เป็นบาร์ลับที่เปิดใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศฟินๆ อากาศหนาวๆแบบนี้ ต้องที่นี่เท่านั้นสำหรับรูมหกเก้านะ แค่ชื่อก็โคตรฟินแล้ว แล้วก็ในคืนที่สองเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นเขากัน ต้องบอกว่าสถานที่ในคืนที่สองเนี่ยเป็น
ให้เขาติดตามดิ
อะไรที่ฟินมากๆ เดี๋ยวเราให้ทุกคนไปติดตามกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน แต่ตอนนี้เนี่ยวันนี้เราพักอยู่ที่ Ice Beach Style นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินโรงแรมให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทานอาหารเหนือกัน ไป ปึ๊บเอาแล้วของอร่อยฮะถึงเชียงใหม่เจ้า มาเมื่อไหร่เราก็ต้องมากินร้านนี้เนาะ
อร่อยมากแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเขาเปิดตอนเย็น
แล้ว
แล้วเขามีเวลาเบรกสี่โมงถึงห้าโมงตอนแรกเราจะมากินตอนสี่โมงแต่ว่าเขาบอกว่าร้านปิดอยู่จ้าพักเบรกค่ะเราก็เลยต้องมากินตอนเย็นค่ะ
ทีแรก ซึ่ง ร้านคนเยอะมาก
มาเป็นครั้งแรกที่มาแล้วลานจอดเต็ม
แล้วคนเยอะ และลานจอดเต็มนะครับเพื่อน
เพราะปกติมาแต่ตอนกลางวัน
ๆนี่ของอร่อย
จริงๆมีอีกหนึ่งอย่าง
แล้วมันคืออะไร
ยังไม่มา
มันคืออะไร
กินอะไรนะกินส้ม
จินส้ม
หมูสุกเหรอหรืออะไรหรืออันนี้คือจินส้มที่รัก
ใช่อันนี้จินส้มค่ะอันนี้คือจินส้ม
อ๋อนั้นผัดวุ้นเส้นแหนมอะไรสักอย่าง
ที่ยังไม่ได้นี่ไง นี่
ไม่ใช่อันนี้ผักหวานไม่ใช่ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นแหนม อ๋อยังไม่ได้เหรอ
อันนี้ฟักแมว
อ่าอืม อันนี้อันนี้อะไรนะ เห็ดหอบเห็ดหอบอันนี้อะไร เอ่อ อะไรนะไส้อั่ว
คน คนเหนือปะเนี่ย
ไส้อั่ว อันนี้แกงฮังเลครับแกงฮังเลอันนี้อะไรนะอ่องปู อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว
อย่าพูดว่าเขาอย่าพูดว่าเป็นคนเหนือนะขอร้อง
ทำไมอ่ะ
ขอร้องจริงๆ
เอานะ enjoy eating ไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่นิมมานซึ่งตอนนี้มันคึกคืนมากเลยเนาะ หนูคือที่นิมมานเนี่ยคึกคืนมาก
เอ้า ทำไมเสื้อเปลี่ยนอะ
ไปซื้อเสื้อมาแล้วแล้วก็ไม่พอนี่ นี่
ไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นานมาก
ละลายซับชัดๆและนี่อีกซอยหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันบ้างว่า
เออเยอะคนเยอะแล้วก็
เราจะเสียอะไรอีก
ของเยอะมาก
เราจะเสียอะไรอีกไปไปดูกัน โอ้โหร้านแบบ เยอะแยะเลยอะ
เยอะมาก
เชียงใหม่เปลี่ยนไปอะเนี่ย เดินไปไหนคะ
เดินไปที่วันนิมมาน
วันนิมมาน อะไร อ๋อ รถไฟดิ เฮ้ยสวยเลยนี่เพื่อนๆทุกคนครับ ว้าว ร้านค้า ในวันนิมมานก็จะมีเป็น shop แบบนี้นะครับหลายๆ shop ขา
ร้อยห้าสิบบาท
เมื่อกี้โดนตุ้มหูคู่นี้ไปสามร้อยเท่าไหร่
แพงมากอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จ่ายเงินเฉยงง
อันนี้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  ตุ้มหูอันนี้สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยยี่สิบบาท แต่คนเยอะจริงๆ รูมหกเก้าบาร์บิสโตร มีทั้งไวน์มีทั้งเหล้าเพิ่งเปิดใหม่อะบรรยากาศดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ว้าว
มีโซนอะไรอีกครับมีโซนอะไรอีกครับ นั่งนั่งนั่งจะนั่งข้างไหนนั่งข้างนอก
ได้หมด
เออนั่งข้างนอกดีกว่าชิวๆบรรยากาศดี
ว้าว
เลี้ยงวันเกิดคาราโอเกะร้องเพลงเพื่อนฝูง
คือเครื่องเสียงไม่ต้องห่วง
ดี
ดีดิ นี่
The next morning.
พิกัดตรงนี้เลย
มาถึงแล้วนะครับร้านก๋วยจั๊บมิชลินห้าดาวตั้งแต่ปี
ก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่
มิชลินกี่ปีซ้อน
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เขามีเมนูอะไรบ้าง
ก๋วยจั๊บเกาเหลาข้าวหมูกรอบข้าวซี่โครงหมูก๋วยเตี๋ยวหลอดปอเปี๊ยะสด
น้ำบ๊วยน้ำฝรั่งน้ำสดน้ำใบบัวบกน้ำกระเจี๊ยบน้ำตาลสดน้ำเก๊กฮวยน้ำมะขามตะไคร้มะตูมมะนาวชาเย็นโอเลี้ยงสไปซ์โค้กน้ำตาล
ก็เป็นก็คือก๋วยจั๊บเนี่ยมันจะมีสูตรของเขาหมูกรอบน้ำซุปก็จะเป็นสูตรของเขา
อ่า อ่า
แล้วเขาก็มาทำข้าวหมูกรอบเพิ่มเดี๋ยวลองชิมก๋วยจั๊บเขาดู
ว่าจะเป็นยังไง นี่คนเยอะจริงเพื่อนๆทุกคนเมื่อกี้ก็รอคิวพอประมาณนะดูดิโอ้โหบรรยากาศคือแบบ
พอประมาณแป๊บเดียวไม่นานเพราะว่า
ไม่นานไม่นานรอคิวไม่นาน
อุ้ยแต่ว่าร้านเขาน่ากินมากเป็นแบบ local ที่แบบต้องมา ตักขึ้นมาเลย
นี่ครับผมมาแล
ขอ้ดูหน่อยค่ะหมูกรอบ
ว นี่หมูกรอบ
อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
ก๋วยจั๊บ ดูดิดูหมูกรอบดิ ดูนิ่มดิ ดึงดึงดึงเลยอ่ะ
ตักเข้าปากค่ะ
อืม
ขอซูมปากใกล้ๆหน่อย
อืม นี่หมูกรอบ
อืมหมูกรอบเขาใหญ่อ่ะดีอ่ะ
อืม
จะชิมแล้วนะคะ
อืม
อืม ฉ่ำมาก
เนื้อมันละลายมาก
เป็นไง จริงเปล่า
มันละลาย มันละลายมันละลายละลายแบบ มันนิ่มมันละลายแล้วตัว ตัวอะไรนะตัวหนังมันอะมันจะกรอบแบบ ฟินมากอร่อยอร่อยถึงว่าเดี๋ยวเขาได้ไม่
เป็นร้านที่ love มากเพราะว่าน้ำราดเยอะ
ไม่ห่วงน้ำไม่ห่วงน้ำไม่ห่วงน้ำ
น้ำราดเยอะร้านที่อื่นชอบแบบว่า น้อยอะอร่อยอ่ะ
อืม อร่อยเลยอ่ะ
อืม
อร่อยเลยอ่ะ ดูหมูกรอบด้วย มันนิ่มมากอ่ะ จริง
อืมต้องไม่พลาด ต้องมาเลยร้านนี้ มาเชียงใหม่ต้องมา อ่ากาแฟขี้ชะมดของเรานะคะอันนี้คือชื่อร้านดอยแตงคอฟฟี่อะไรนะคะ นี่นะคะมีอันนี้คือเป็นกาแฟที่ทำเองด้วย จากทางที่ร้านเมล็ดกาแฟที่
ใช่ค่ะจะ จะเป็นกาแฟคั่วเองทั้งหมดเลยค่ะ
คั่วเองโอ้ แล้วสามารถติดต่อได้ทาง นี่เลยนะคะ Facebook ของเขาแล้วก็เบอร์โทรของเขาโหร้านบรรยากาศดีมากแม่ค้าน่ารักด้วย <laughs> โอเค ไม่ใช่การต้มแบบธรรมดาพิถีพิถันอุปกรณ์เยอะ ดีมาก จากโปรโมชั่นห้าร้อยกว่าบาทเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยกรรมวิธีที่แบบ จัดเต็มมาก นี่ก็เป็นชาที่เราสั่ง ว้าว ใช้ชีวิตอย่างนี้น่าจะมีความสุขดีนะ
Feel แบบว่า slow life อ่ะ
จริง My God วิวนี้นะคะ
หาได้ไม่ยากนะครับแล้วก็หาได้ง่ายๆด้วย
เรากำลังจะถึงแล้วโคซี่วาย ถึงแล้ว น่าจะต้องตรงไปอีกหรือเปล่า ถึงแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานอนที่บ้านหลังนี้นะคะ
นี่บ้านเรา
มีโบด้วยเขาก็จะมีทั้งหมดสี่หลัง
แค่สี่หลังเองนะ
แล้วก็มีอีกหนึ่ง ปราสาท เป็นวิลล่าใหญ่ๆข้างล่าง
ปราสาท ใหญ่ๆใช่ไหม
นอนได้หลายคน
นี่ห้องน้ำ มีน้ำร้อนนะครับเพื่อนๆทุกคน อ๋อข้างล่างคือคฤหาสน์เนาะเป็นพูลวิลล่าใช่ไหม นั่นคือพูลวิลล่านะครับทุกคนครับ นี่คือพูลวิลล่านอนได้กี่คนอ่ะ พูลวิลล่านี่นอนได้กี่คน สิบกว่าคนเลยเหรอ สิบห้าคนใช่ไหมครับ มีทั้งหมดสี่หลังอันนี้จะเป็นทานอาหารเช้าไม่ใช่ดิก็คือมานั่งกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบส่วนกลางล็อบบี้เนาะ สี่ห้องแล้วคือแบบ take view ได้เลยครับเพื่อนๆไม่เห็นบ้านหลังไหน สักหลังหนึ่งเลยนะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวเป็นส่วนตัวผมแนะนำ เดี๋ยวคืนนี้เราเราต้องใช้อ่างแล้วล่ะ อ๋อ
ว้า
กลาสด้วยนะครับ
ว
โอ้ย ได้เสียวเหมือนกันเนี่ย ได้เสียวเหมือนกันนะเนี่ยจริง
โอ้
ชื่นชมธรรมชาติทุกคน อากาศเย็นๆดีงาม
ดีอ่ะ
แล้วกิจกรรมที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างปั่นจักรยานเขามีจักรจักรยานให้ปั่นด้วย แล้วจะมีสวนส้มตรงฝั่งนู้น แล้วก็เราสามารถเก็บส้มได้จริงๆนะ เห็นเขาบอกว่าโลละประมาณห้าสิบต้องถามเจ้าหน้าที่อีกที
เส้นทางปั่นจักรยาน และเดินไปเก็บสวนส้ม อืม
ปั่นจักรยานได้ถึงนู่นเลยไหม
ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา ที่เป็นพูลวิลล่าพักได้ สองถึงสิบสอง คนนะคะ
อากาศดีเนาะ อากาศดีเลย หมายถึงว่าถ่ายรูป ไปจ้ะ สุดยอดมาก เฮ้ย ไปไหนก็ไปไป อะไร
Soon after.
สรุปนิดนึงคือยังไงมันปั่นไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไร ยังเป็นเดินดีกว่าจ้ะ เดินเล่นดีกว่าจ้ะอ่า สูดอากาศบริสุทธิ์โอ้ย ใช้ระยะเวลาในการเดินทางไปเท่าไหร่นะ
ไปสิบกลับสิบ
ไปสิบกับสิบ สู้ๆเพื่อคุณผู้ชม ทางรายการ จะได้เห็นว่าเออมัน มันฟินขนาดไหน นะเห็นไหม จ้าโอ้โหฟิตอีกแล้ว ฟิต ฟิตรู้แล้วว่าลูกได้ใครเนี่ย เพื่อรายการเราก็ต้อง ทำถึงอ่ะบอกเลย ทำถึง ชิมลางดูเฉยๆ เป็นส้มป่านะครับ ป่าจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน
ที่เราเห็นฝั่งตรงข้ามสวนส้มนั่น ต้องเดินอ้อมเขาไปขนาดนี้เหรอ
ใช่ ใกล้ๆ นี่คือป่าจริงๆนะ
โอ้ยที่เราเห็นไหม ไกลอยู่นะ
ไหน นู่นไงนู่น ที่พักเรา ไปจ้า เพื่อคุณผู้ชม ทางบ้าน
มีตั้งแต่ต้นมกราเอ้ย ต้นตุลาจนถึงต้นกุมภา
โอ้นี่ไงโอ้ส้มเยอะเลย
ช่วงนี้ให้มาเก็บนะคะ นี่ไปถ่ายสวนส้มนี่
ลืมไปว่าเมียสวยชอบถ่ายเมียอย่างเดียวเลย นี่ดูส้มนี่เยอะมาก เพื่อนๆส้มเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ไล่กำนันอาทิตย์ใช่ไหม
สรุปมาเก็บได้ไหม
เตรียมตัวดู ที่รักที่รักกิ้งมันตลกมากเลยด้วยเดี๋ยวเป็นคอนเทนต์ด้วย ไหนวิธีการเลือกส้มมันต้องเลือกยังไงฮะ
เลือกที่มันเขียวเขียว
<laughs> ส้มมันจะเลือกที่มันเขียวอ่ะส้มมันก็ต้องเลือกที่มันส้มดิ
เลือกที่มันสีเขียวๆมันจะกินได้ดี
อ่ามันจะแบบรสชาติใช่ไหม แล้วแบบชอบลูกเล็กลูกใหญ่ฮะส้ม
ชอบเป็นพวง
ชอบเป็นพวง อ๋อชอบส้มเป็นพวงต้องบีบด้วยเหรอครับก่อนที่จะเก็บ
ใช่
ต้องต้องบีบยังไงมีวิธีการบีบยังไงเดี๋ยวสาธิตให้ทุกคนได้ดูก่อน ดึงเลยก็ได้เขาให้ดึงอ่าเดี๋ยวดูซิยังไงเวลาจับลูกยังไงเวลาเลือกลูกยังไง
แบบนี้
อ๋อ จับอ๋อประคองอุ้มอย่างนี้ เอาประคองแล้วอุ้ม วิธีการเก็บส้มนะครับ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
อ่านี่ครับเรามี เขา วิ่งเอาตะกร้า แล้วก็ที่ตัดมาให้เราเรียบร้อย
ส้มใส่น้ำผึ้ง
ส้มใส่น้ำผึ้งอ่า แต่ถ้า แต่ถ้านัดแปดโมงแล้วมาเก้าโมงนี่คือส้มอะไร ส้มใส่แล้ว ส้มไม่ทัน เออนี่ส้มเต่งๆหมดเลยนะ รสชาติมันจะน้ำผึ้งมันจะหวานๆใช่ไหมเนี่ยจะประมาณกี่โล น่าจะประมาณโลกว่า
โลครึ่ง
โลครึ่ง <laughs> เกินว่ะ <laughs> เกินสองโลว่ะ นี่ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วคะ ดึกแล้วแหละ นี่นะครับเพิ่ง มีเตา
สองทุ่มแล้วอ่ะ
หมูกระทะ นั่งจิบไวน์เพลิน
แล้วมี
ๆมืดแล้ว
ขนมคู่กาย
มีขนมคู่กาย ตัวนู้นก็จะเป็นพูลวิลล่านะ ท่ามกลางบรรยากาศมืดๆก็จะมี วันนี้มีเพื่อนบ้านเป็นสาวสาวฝรั่ง อยู่ห้องข้างๆ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยน้องบอกว่าต้องตื่นเช้าๆหมอกลง
หมอกหนักซ้ำย้อย
<laughs> หมอกสามยอมแฮ่ พรุ่งนี้หมอกลงนะครับเดี๋ยวเราก็ชิวๆ
หมอกลงหน้าหอ
สบายๆอะไรไม่ได้ไม่ได้ หมอกลงหน้าหอไม่ได้ แต่วันนี้หน้าหอแน่นอน
ตะรึบตะรึบตะรึบได้ไหม
พรุ่งนี้
ขัดห้องน้ำ
<laughs> เอาวันนี้แหละ แล้วพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วก็มาดูหมอกกัน ตอนนี้ขอชิล ท่ามกลางบรรยากาศอากาศเย็นๆตอนนี้ประมาณกี่องศา
แบบอีกหนึ่งชั่วโมงจะไปนอนแล้ว
ยี่สิบองศา โอเคครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงจะไปไหน
ครับ ใจเย็นก่อนพายยังเพิ่งกินขวดหนึ่งยังไม่หมดเลย
ก็กินขวดนึงก็เก็บไว้
Seven fifty-nine A M.
หาปิ่นโตอาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ขนมปังนะครับ ดูที่จานตัวเองสิคะมีอะไรบ้าง ขนมปัง ก็
ข้าวต้มผลไม้และ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ตอนนี้อากาศประมาณ
ส้ม
ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านะครับ ก็ยังแบบสายๆอยู่นะ ก็ยังมีหมอกอยู่นะเพื่อนๆทุกคน แต่ตอนเช้าเนี่ยหมอกก็จะเต็มหนาขาวโพลนไปหมดเลย ตอนสายๆพอแดดลงมาหน่อยก็จะ จะมีก้อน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 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นอย่างสวยงาม ก่อนอันนี้มีชั้นที่สวยงามนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดู